ปัจจุบันมีการเรียนศาสนาเปรียบเทียบนะครับ ผมเลยอยากพูดเรื่องพวกนี้นิดหนึ่ง เอาก็จริงผมเห็นว่าศาสนาเปรียบเทียบในบ้านเรากับที่อื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตะวันตกนี้เราเรียนต่างกันนะครับ ก็คือวัตถุประสงค์ของเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยสงฆ์ซึ่งสอนพวกวิชาพวกนี้ด้วยนะครับ คือพยายามเปิดใจอย่างมากแล้ว เพื่อที่จะให้คนเรียนศาสนาอื่นๆ ที่ไม่ใช่ศาสนาตัวเอง หรือแม้แต่ มหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยอิสลามอะไรเงี้ยเป็นต้นซึ่งเปิดโอกาสให้คนเรียนศาสนาอื่นๆด้วย แล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นนะครับ เอาก็จริงการเปรียบเทียบพวกนี้มันไม่ได้เปรียบเทียบเพื่อจะให้เห็นว่า ศาสนานั้นศาสนานี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเป้าหมายสูงสุดของมันก็คือเปรียบเทียบเพื่อเห็นว่าฉันดีกว่าแก ใช่ไหมเรายอมรับไหมครับว่าสมมติคนที่ไปเรียนในวิทยาลัยอิสลาม ยอมรับไหมว่าผลผลิตที่ได้มาก็คือเราจะรู้สึกศรัทธาต่อศาสนาอิสลามอย่างมาก แล้วเราก็จะรู้สึกว่าศาสนาอื่นแย่กว่าศาสนาเราใช่ไหมคนที่จบมหาจุฬามหามกุฏ หรือบางทีอาจจะจบมหิดลด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งท่านเรียนศาสนาเปรียบเทียบ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเน้นศาสนาพุทธอย่างมากแล้วผมก็เคยผ่านไอ้ประสบการณ์แบบนี้มานะครับ การเรียนศาสนาเปรียบเทียบของเราสุดท้ายมันนำไปสู่การคลั่งศาสนาเพราะเราเชื่อว่าเราดีที่สุด คือพูดง่ายๆนะครับว่า ตกลงความหมายของการเปรียบเทียบมันก็คือการเปรียบเทียบให้เห็นว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรดำอะไรขาว อะไรประเสริฐกว่าอะไรด้อยกว่าใช่ไหมนี่คือเป้าหมายของเราครับ ผมจะพูดให้เห็นว่าการเปลี่ยนแบบนี้มันผิดนะครับ แล้วการมีทัศนะแบบนี้มันเป็นทัศนะที่ผิดด้วย การเปรียบเทียบมันไม่ใช่เปรียบเทียบเพื่อให้เห็นดำเห็นขาวใช่ไหมเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นดีเห็นชั่วครับ คือแน่นอนว่าการเปรียบเทียบแบบนี้มันมีอยู่จริง แล้วในบางเรื่องเนี่ยเราต้องเลือกว่าเราจะเอาหรือเราจะไม่เอาใช่ไหมเพราะไม่งั้นเราก็เลือกอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าการคิด ว่าทุกอย่างมันจะต้องนำไปสู่ดำขาวดีชั่ว ดีกว่าแย่กว่าเนี่ยการคิดแบบนี้มันการคิดผิดไงเพราะว่าเหตุผลหรือเพราะว่าปรากฏการณ์บางอย่างนะมันซับซ้อนมากกว่าที่จะชี้ว่าไอ้นี่ดำโดยส่วนเดียวและนี่ขาวโดยส่วนเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นความหมายของการเปรียบเทียบในแง่ที่มันดีกว่านี้นะครับ ซึ่งผมได้รับอันนี้จากแนวคิดของตะวันตกนะครับ นั่นหมายว่าผมยังอยู่ในมหาวิทยาลัยไทยนั่นแหละแต่ว่าคนสอนเป็นอาจารย์ฝรั่ง การเปรียบเทียบของเขา มันจึงไม่ใช่การเปรียบเทียบเพื่อเห็นว่านี้ดีกว่าและนี้แย่กว่าแล้วใช่ไหมแต่มันคือการเปรียบเทียบเพื่อเห็นว่า อันนี้คืออะไร อันโน้นคืออะไร ทำไมมันจึงเกิดอันนี้ทำไมมันจึงเกิดอันโน้น ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นสมมุติเราเรียนศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาอิสลาม เราเรียนเรื่องประวัติศาสดา อันนี้ง่ายๆนะครับ เราไม่ได้เรียนเพื่อจะบอกว่าสิทธัตถะดีกว่ามูฮัมหมัดใช่ไหมหรือไม่ได้เรียนเพื่อจะบอกว่าศาสนาอิสลามดีกว่าศาสนาพุทธ ไม่ใช่อันนี้ แต่เราเรียนเพื่อจะรู้ว่าทำไม สิทธัตถะจึงเกิดขึ้นมาในสภาพสังคมแบบนั้นใช่ไหมทำไมมูฮัมหมัดจึงกลายเป็นคนแบบนั้นเพียงเพราะว่าเขาอยู่ในสภาพสังคมแบบโน้นใช่ไหมง่ายๆนะครับเช่นสิทธัตถะ สามารถเป็นคนที่หันมาสนใจวิธีการพ้นทุกข์ได้ก็เพราะว่าแกเกิดในสังคมอินเดียซึ่งมันมีวิธีปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นทุกข์เนี่ย มันมีเป้าหมายมันมีวิธีการ หลักๆก็2อันใช่ไหมที่เรารู้จักเช่นอัตตกิลมัฏฐานุโยคเชื่อว่าเราจะก้าวถึงจุดสูงสุดหรือความสุขได้ก็คือการทรมานตัวเอง ก็คือทำตัวเองให้ลำบากมากๆเข้า พอมันลำบากจนถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะเหลือแต่ความสุขและความทุกข์จะหมดไปใช่ไหม อีกกรณีหนึ่งก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะก้าวถึงความสุขมากๆเราก็ต้องทิ้งทุกอย่างที่เป็นความทุกข์ออกไปแล้วก็เสพความสุขให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยคคือสิทธัตถะเกิดมาในสภาพสังคมที่มันมีดาบสเต็มไปหมดเลยใช่ไหมมันมีคนที่เสพสุขเต็มหมดเลยมันมีปรัชญาซึ่งเป็นปรัชญาอินเดียใช่ไหมเรารู้จักกัน เถียงกันว่าทำยังไงให้มีความสุขทำยังไงให้มีความทุกข์อะไรคือการก้าวถึงเป้าหมายสูงสุดของชีวิตคือคนที่เกิดมาในสภาพสังคมแบบนั้นใช่ไหม มันทำให้เขาก็มาดิ้นรนเพื่อจะหาของแบบนั้นด้วยใช่ไหมคือมันก็ทำนองเดียวกันกับที่มูฮัมหมัดเป็นหรือเยซูเป็น เพราะสภาพสังคมแบบนั้นนะ ฉะนั้น การเรียนศาสนาเปรียบเทียบในมิตินี้ก่อนนะครับเฉพาะในเรื่องของประวัติของศาสดา เราจึงเรียนเพื่อจะให้เห็นว่าเพราะอะไรสิทธัตถะจึงกลายมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม ทำไมสิทธัตถะจึงได้บรรลุธรรมใช่ไหมเราทิ้งบริบทซึ่งมันเป็น context ไม่ได้นะครับการเรียนพวกนี้มันจะทำให้เราเข้าใจว่า ทำไมคนคนนี้จึงต้องถูกหล่อหลอมให้เป็นแบบนั้นเรา คือในแง่ที่เราเชื่อเรื่อง anti individual นะครับ บริบทสภาพสังคมมันเป็นตัวหล่อหลอม นั่นหมายว่าการที่เยซูจะต่างไปจากสิทธัตถะมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกในกรณีที่เยซูไปเกิดอยู่อีกที่หนึ่งใช่ไหม ในกรณีที่มูฮัมหมัดจะมีกฎมีระเบียบบางอย่างต่างไปจากเยซูก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะมูฮัมหมัดก็จะไปเกิดอยู่อีกที่หนึ่งอยู่ในวัฒนธรรมอีกรูปแบบหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนศาสนาเปรียบเทียบในมิตินี้มันจึงเป็นการเรียนเพื่อให้เห็นว่า ที่มาของคนพวกนี้เป็นยังไงสภาพสังคมเป็นยังไงแล้วเราพยายามเข้าใจเขาพยายามเข้าใจไม่ใช่เฉพาะตัวเขาเองแต่เข้าใจ ศาสนิกของศาสนานั้นๆด้วยใช่ไหมเข้าใจว่าวิธีปฏิบัติแบบนี้มันมีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่อะไรนะครับแล้วทำไมเขาจึงต้องทำแบบนั้นแบบนี้มันจึงการ เอาก็จริงการเรียนศาสนาเปรียบเทียบมันคือการพยายามทำความเข้าใจความเชื่ออันหนึ่งใช่ไหมบริบทอันหนึ่งหรือตัวบุคคลอันหนึ่งให้เราเคลียร์กับมันว่าเพราะอะไรมันจึงเป็นแบบนั้นนะ ใช่ไหมเห็นไหมมันต่างนะครับต่างกับไอ้แบบแรกที่ผมว่าแบบแรกที่เรียนเพื่อจะบอกว่าศาสนาตัวเองดีที่สุดแล้วก็ถ้าคนอื่นผิดจากตัวเองก็แสดงว่าคนอื่นชั่วคนอื่นแย่อะไรเงี้ย นี่คือผมจะเปรียบเทียบอันนี้ฟัง เรื่องที่ผมไม่ค่อยโอเคก็คือ ผมกลับเห็นว่าคนที่เรียนจบศาสนาเปรียบเทียบมาในปัจจุบันท่านยังเป็นแบบแรกอยู่เลย ก็คือท่านมีวัตถุประสงค์เพื่อจะไปเรียนแล้วบอกว่าศาสนาท่านดีกว่าคนอื่นใช่ไหม นี่มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องศาสนาอย่างเดียวนะครับมันรวมถึงระบบคิดอย่างอื่นๆด้วยนะครับ คือผมจะยกตัวอย่างอันหนึ่งให้ฟังนะครับ ผมเขียนงานวิจัยเรื่องการทำศพ ให้เป็นสินค้านะครับก็คือผมจะพูดเรื่องพระที่ท่านตายแล้วแล้วคนไม่พยายามเผาศพท่าน แต่เก็บศพท่านไว้ในรูปแบบต่างๆนะครับหรือว่าถ่วงเวลาไว้เพื่อที่จะเอาศพท่านมาทำให้มัน มีราคามากขึ้นแล้วก็ได้รับเงินบริจาคจากอันนี้นะครับในเมืองไทยมันมีเยอะมากเลยในเรื่องศพพวกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งศพพระนะครับศพพระนี้จะท่านที่เป็นเกจิมากๆนะครับจะไม่เผาเลย แล้วผมเปรียบเทียบพระรูปหนึ่งนะครับก็คือเป็นครูบาชัยวงศา ซึ่งอยู่ลำพูนนะครับเนี่ยท่านเป็นพระที่ ท่านสามารถ คือเมื่อท่านตายไปแล้วนะครับ สามารถทำให้กลายเป็นพระเหรียญซึ่งมีราคาแพงขึ้นมาได้ด้วยนะครับโดยที่ศพท่านก็ยังอยู่แล้วท่านก็เป็นคนพูดเองว่า ศพท่านนี่แหละต่อไปจะเลี้ยงพระเณรได้เป็น100-200รูปใช่ไหมซึ่งก็จริงก็คือคนที่ไปวัดท่านอยู่ตอนนี้เขาก็จะมีชุมชนนะครับเป็นชุมชนกะเหรี่ยงปากาเกยอ แล้วคนพวกนี้ยังมั่นคงต่อวัดนะครับก็คือ แน่นอนแหละว่ามันไม่ได้ 100% นะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังเอาแบบนั้นอยู่แล้วก็ ท่านก็เป็นศูนย์กลางที่จะรวมใจคนแบบนั้นได้จริงท่านจะมีวิธีสอนปฏิบัติของท่านในรูปแบบที่มันพิเศษออกไปอีกด้วยนะครับเช่นเรื่องการสอนให้คนกินเจอะไรเงี้ยเป็นต้น แต่ว่าโดยสรุปก็คือชาวกะเหรี่ยงตรงนั้นสามารถรวมใจกันได้แล้วก็หันมาบริจาคเงินอะไรอย่างเยอะมากนะครับรวมทั้งคนนอกด้วยนะครับ ซึ่งไปจากที่อื่นแล้วก็ไปบำรุงวัดท่านให้ดำรงอยู่ได้จนบัดนี้นะครับเลี้ยงพระเณรได้เยอะมากเพราะมีศพที่ไม่ได้เผานะก็คือศพท่านนั่นเอง ผมเปรียบเทียบกรณีนี้นะครับนี่เป็นอันหนึ่ง เปรียบเทียบกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นกรณีของปัญญานันทะ เรายอมรับไหมครับว่าการตายของปัญญานันทะคือปัญญานันทะเป็นคนที่เน้นการสร้างคนมากกว่าการสร้างวัตถุใช่ไหมก็คือท่านเทศ เกือบทุกวันอะไรเนี้ย แล้วท่านก็เชื่อว่าการทำให้คนหายโง่นี่แหละมันเป็นเป้าหมายของท่านใช่ไหมสุดท้ายปัญญานันทะก็คือพูดง่ายๆก็คือท่านสามารถดึงคนที่เป็นปัญญาชนหรือคนชั้นกลางได้ใช่ไหม แล้ว ท่าน หันมาคือไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ทำอะไรเลยที่เป็น การสร้างวัตถุอย่างอื่นนะครับมันก็มีบ้างเช่นสร้างโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเป็นต้นแต่ว่าท่านก็ไม่ได้เน้นหนักที่ไปเน้นหนักจริงๆก็คือการเทศเพื่อจะเปลี่ยนคนนั่นแหละนะครับ ก่อนตายนะครับท่านไปตกลงตัดสินใจว่าจะเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์วังน้อยนะครับโบสถ์กลางน้ำของมจรวังน้อยนี่แหละนะ แล้วต้องใช้เงินเยอะมากนะครับปรากฏว่าท่านตายไปก่อนที่โบสถ์มันจะเสร็จนะครับ แล้วก็มีการเก็บศพท่านคือจะอาจจะบอกว่าเก็บด้วยวัตถุประสงค์หลายอย่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งคือเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการมีศพท่านอยู่แล้วก็มาพยายามโปรว่าเรามาช่วยสานปณิธานหลวงพ่อต่อกันนะว่าหลวงพ่อจะทำอันนี้ให้เสร็จ หรือจะบูรณะวัดบางอย่างให้เสร็จอะไรนะ การมีศพท่านอยู่มันทำให้คนมันเห็นสิ่งที่มันเป็นประจักษ์มากขึ้นนะ แล้ว เพราะอันนี้นะครับนี่เป็นกรณีหนึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเหตุปัจจัยทุกเรื่องอยู่ที่การเก็บศพไว้นะครับ อย่างน้อยมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนสามารถสัมผัสปัญญานันทะได้แบบที่ท่านยังมีชีวิตคือยังมีร่างอยู่จริงนะครับ คนพวกนี้ก็ทุ่มเงินกันเพื่อจะสุดท้ายก็คือโบสถ์กลางน้ำก็ได้สำเร็จแล้วก็โครงการหลายๆอย่างนะครับแม้ปัญญานันทะจะตายไปแล้วนะครับแต่ยังเอารูปท่านมาวางยังมีการจัดพิธีศพท่านยังมีคือการมีศพอยู่มันช่วยอะไรในหลายๆเรื่องได้นะครับผมก็เลย คือการพูดว่าการทำศพให้เป็นสินค้ามันอาจจะดูรุนแรงไปนะครับแต่ว่าในทางวิชาการไม่ได้รุนแรงเพราะทุกอย่างมันถูกทำให้เป็นสินค้าอยู่แล้วนะครับก็คือทุกอย่างมันมีมูลค่าในตัวเองนั่นแหละ ผมเปรียบเทียบใน2กรณีนี้ด้วยกันนะครับก็คืออันแรกนะ เป็นการดึงกลุ่มคนซึ่งเป็นอาจจะเป็นคนชาวเขาเป็นคนพื้นบ้านพื้นเมืองทั่วไปนะครับคือแน่นอนว่ามันมีคนชั้นกลางมีคนรวยด้วยนั่นแหละนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนในชุมชนในพื้นที่ของเขาอยู่แล้วนะครับ ผมมาเปรียบเทียบกับปัญญานันทะซึ่งเป็นคนที่ได้รับคนชั้นกลางแล้วได้รับทั่วประเทศนะครับจากคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นปัญญาชนด้วยนี่คือความต่างแล้วของสองอันนี้นะ ผมเปรียบเทียบแล้วก็สรุปให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ดึงคนประเภทไหนนะครับจะบอกว่าเป็นปัญญาชนหรือไม่ใช่ปัญญาชน สุดท้ายร่างคุณสามารถทำให้เป็นสินค้าก็คือมีมูลค่าได้ทั้งนั้นแหละ คนที่เป็นปัญญาชน ซึ่งเราอาจจะตั้งข้อสันนิษฐานได้ว่าคุณไม่ควรจะมายึดติดกับตัววัตถุตัวร่างกายของปัญญานันทะแล้วใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายคุณก็ยังติดอยู่กับของพวกนี้อยู่ดีมันไม่ได้ต่างกับคนที่เขาติดเหรียญใช่ไหมติดเหรียญหลวงปู่ติดเหรียญนั้นนี้ผมพยายามเปรียบเทียบเห็นอันนี้ครับว่าการทำเพิ่มมูลค่าศพการทำศพเป็นสินค้ามันสามารถใช้ได้กับคนทุกกลุ่มเลยครับ นี่คือข้อเสนอของผมแล้วพอผมสรุปอันนี้ไปมีอาจารย์คนหนึ่ง แกเป็นคนอ่านแล้วต้องวิจารณ์บทความผมนะครับ แล้วก็แกก็วิจารณ์มาแรงมากแล้วก็ดีมากนะครับผมพูดตรงว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนวิจารณ์แต่คิดว่าน่าจะเป็นคนไทยนะครับ ที่แนะนำมาก็คืออันหนึ่งซึ่งผมรับไม่ได้เลยนะครับก็คืออาจารย์คนนี้แกมองว่าการเปรียบเทียบของผมเป็นงานเปรียบเทียบที่ไม่ได้เรื่องนะครับก็คือผมจับคู่กรณีที่ใช้ไม่ได้การเปรียบเทียบเนี่ยเราเชื่อว่าเราควรจะมันเหมือนกับมวยนะครับก็คือควรจะ ต่อยกันเฉพาะคนที่ถ้าหนัก150 120 ปอนด์ก็คือต้องต่อยกับ120 ปอนด์ไม่ใช่เอา120 ปอนด์ไปต่อยกับ100 ปอนด์อะไรอย่างเงี้ย คือพยายามเปรียบเทียบผมว่า ผมยก กรณีเปรียบเทียบผิดนะครับแล้วสองคู่สองคนนี้ไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้ ก็คือเนี่ยผมจะสรุปอันนี้ให้ฟังนะครับคนที่พูดแบบนี้ยังเป็นการมองการเปรียบเทียบแบบแรกที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่แรกนะครับก็คือเขาเข้าใจผิด ว่าผมจะมาเปรียบเทียบเพื่อจะบอกว่าปัญญานันทะดีกว่าหรือชัยวงศาดีกว่าใช่ไหมผมไม่ได้ต้องการพูดแบบนี้ครับใช่ไหมผมไม่ได้ต้องการบอกว่าคนรวยดีกว่าคนจนคนจนดีกว่าคนรวยคนจนเป็นคนมีศีลธรรมมากกว่าผมไม่ได้พูดแบบนี้เลยคือแน่นอนว่าถ้าผมพูดแบบนั้นนะผมจะผิดเลยใช่ไหมเพราะผมหยิบคนคนละประเภทมาเปรียบเทียบกันจริง แต่ท่านต้องเข้าใจข้อเสนอผมใช่ไหมผมเสนอเพื่อเห็นว่ากระบวนการทำให้กลายเป็นสินค้าเนี่ยมันสามารถมีได้ ทั้งในสองกรณีนี้ใช่ไหมแล้วผมพยายามเปรียบเทียบให้เห็นว่าการทำให้ปัญญานันทะเป็นสินค้ามันใช้วิธีหล่อหลอมคนยังไงบ้างใช่ไหมการทำให้ชัยวงศาเป็นสินค้าใช้วิธีหล่อหลอมคนยังไงบ้างมันมียุทธวิธี ในการดึงคนได้ยังไงบ้างผมพยายามเปรียบเทียบเห็นบริบทเห็นอะไรพวกนี้ครับ นี่คือสิ่งที่อาจารย์คนที่อ่านเนี่ยไม่เข้าใจวิธี เปรียบเทียบในแบบหลังใช่ไหม คือพูดง่ายๆเลยก็คือแกไม่เข้าใจศาสนาเปรียบเทียบในแบบที่สองที่ผมว่าซึ่งเราควรจะเอามาใช้ได้แล้วใช่ไหมแล้วเอาก็จริงแนวคิดตะวันตกมันเป็นแนวคิดแบบนั้นครับมันไม่ใช่พูดเพื่อจะบอกว่าฉันดีแกเลวใช่ไหมฉันชั่วแกดีเราไม่ได้พูดแบบนี้เลยแต่เราพยายามทำความเข้าใจว่า ด้วยวิธีอะไรด้วยบริบทยังไงมันจึงส่งผลส่วนนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะศึกษาแบบนี้นะครับ ท่านจะเปรียบเทียบอะไรก็ได้ ท่านจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันตรงกันข้ามกันเลยก็ได้สมมติเปรียบเทียบผมในฐานะเป็นพระนะครับไปเปรียบเทียบกับนายกซึ่งเป็นฆราวาสก็ได้ครับแต่นั่นหมายถึงว่าเราต้องมีข้อเสนอให้ชัดว่าเราจะเสนออะไรแล้วมันจะสร้างองค์ความรู้ใหม่ได้ไงบ้างใช่ไหมมันประเด็นมันอยู่ที่ตรงนั้นครับ คือผมอยากจะพูดอันนี้เพื่อยกตัวอย่างให้เห็นชัดแน่นอนว่าบางทีมันอาจจะฟังงงไปหน่อยสำหรับคนที่ไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้นะครับ ว่าการเรียนศาสนาเปรียบเทียบด้วยการเปรียบเทียบอะไรก็ตามนะครับควรจะข้ามให้พ้น ความรู้สึกว่าเราเปรียบเทียบเพื่อจะบอกว่าอันนี้ดีอันนี้ชั่วอันนี้ดำอันนี้ขาว อันนี้เราไม่ใช่เปรียบเทียบเพื่อนี้นะครับการเปรียบเทียบเพื่อนี้มันจะนำไปสู่ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของศาสนานะครับ มันจะนำไปสู่การหยิ่งยโสใช่ไหมการเลือกอันเดียวแล้วก็ปิดตาที่จะไม่รับอย่างอื่น เราไม่สนใจอันนี้นะครับผมพูดตรงว่า เปรียบเทียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติของศาสนามันควรจะก้าวไปสู่ระดับที่2ก็คือเราไม่ต้องการหาหรอกว่าไอ้นี่ดีไอ้นี่เลวใช่ไหมแต่เราต้องการศึกษาบริบทต้องการศึกษาเหตุปัจจัยหลายๆปัจจัยซึ่งมันก่อให้เกิดอันนี้ เหตุปัจจัยหลายๆปัจจัยหลายๆบริบทที่มันก่อให้เกิดอันโน้นใช่ไหมแล้วไอ้ทั้งสองอันนี้มันต่างกันยังไงนะครับมันใช้วิธีก่อรูปกันมายังไงสุดท้ายมันนำมาสู่ข้อเสนอของเรายังไงบ้างนะอันนี้มันเป็นวิธีที่ ศาสนาเปรียบเทียบควรทำนะผมพูดตรงว่า ศาสนาโดยเฉพาะยิ่งการศึกษาศาสนาในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะก็ควรจะทำให้เป็นแบบนี้ไม่อยากให้มันเป็นแบบ ศึกษาศาสนาแล้วเคร่งศาสนาโดยที่เราปิดตาแล้วบอกว่าศาสนาอื่นแย่กว่าอะไรเงี้ยมันไม่ควรเป็นแบบนั้น